ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูเปท้ายแต่งของ Moto Folder นะครับ นี่ของ CBR 1000นะครับ เวลาใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ใส่แล้วเป็นอย่างนี้มันตูดสนามนะครับ เท่มากนะครับเนี่ยเท่ แต่เวลาใส่นะครับ รถจะต้องปลด ABS ทั้งหมดนะครับ ไม่มีกล่อง ABS ไม่มีตัว ABS แล้วก็เป็นสายไฟล้วนๆนะครับ ถึงจะพับเก็บได้นะครับ ไม่งั้นเก็บไม่ลงนะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับ Moto Folder ขายกันอยู่ประมาณ 8,000 หมื่นกว่านะครับ แล้วแต่จังหวะ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่าอะไหล่บิ๊กไบค์นี่หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาก็บวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ สนใจบอกได้นะครับ CBR 1000มีอะไรครบทุกชิ้นนะครับเนี่ย <laughs> พร้อมระเบิด โอเคนะครับ ล้อเลอะโทเซอร์ พิเศษสุด เกยงเกยงคาร์บอน ขายแม่งทั้งคันนะครับ อยากซื้อก็บอกแล้วกันครับ